Taste me please หมอครับ รับรักผมหน่อย ปรียากานต์ Chapter 22 Big surprise และแล้วปีนี้อวัสยาก็ได้เขาดาวในห้องผ่าตัดอีกตามเคย เรื่องของเรื่องคือเคสที่ฝากพิเศษกับเธอเคสหนึ่งเจ็บครรภ์แล้วคลอดเองไม่ได้ เธอเลยตัดสินใจผ่าตัดคลอดให้คนไข้อย่างเร่งด่วน กว่าจะได้ออกมาอีกทีก็ล่วงเข้าสู่เช้าวันใหม่ ตอนที่เธอผลักประตูห้องพักเข้าไป ลวิตรากำลังกรนครอกครอกท่าทาง7 วันอันตรายปีนี้จะเยินเป็นพิเศษ เพื่อนสาวของเธอถึงได้หมดแรงกลับหอทุกวัน เห็นว่าอัดเวรแข่งกับคมกริชว่าใครจะอยู่เวรอึดกว่ากัน ไม่มีจะยอมลดราวาศอกให้กันหรอก เฮ้อ บางทีคู่นี้ก็ทำตัวเหมือนเด็กๆนะเธอว่า ไอ้โคนั้น ฉันไม่มีวันยอมแพ้แก อยู่ดีๆลวิตราก็ละเมอขึ้นมา ทำเอาอวัสยาตกใจสะดุ้งตัวโยน แต่พอเห็นเพื่อนคอพับไปแล้วนอนกรนครอกๆต่อ ก็หัวเราะออกมาเบาๆ ก่อนจะย่องเข้าห้องน้ำไป ใช้เวลาอาบน้ำราว15 นาที ก็เดินตัวหอมฟุ้งออกมา ตอนนี้เป็นเวลาตี 4กว่าๆแล้ว แต่เธอกลับไม่ง่วงสักนิด น่าจะเป็นเพราะโดบกาแฟ 3 in 1 ไปแก้วหนึ่งตอนก่อนเข้าผ่าตัด เลยตาสว่างมาถึงตอนนี้ จะมีอะไรดีไปกว่าการมานอนถ่ายหน้าจอสมาร์ทโฟน เช็คความเคลื่อนไหวในโซเชียลมีเดีย เพิ่งรู้ว่าความเคยชินนี้มันน่ากลัว ก่อนจะเริ่มคุยกับวาริธรเธอแทบไม่เล่น Facebook หรือ IG แต่เป็นเพราะเขาขยันอัปเดตความเคลื่อนไหวของตัวเองลงโซเชียลบ่อยๆ เธอเลยอดกดเข้าไปดูไม่ได้ สุดท้ายก็แอบไปส่องเขา จนกลายเป็นความเคยชิน แม้แต่ตอนนี้ที่ความสัมพันธ์ก้ำกึ่งคำว่าแฟน ก็ยังชอบแอบไปส่องอยู่ นายช่างใหญ่เรียนจบแล้วครับ สวัสดีปีใหม่ครับ คุณหมอคนเก่ง หวังว่าปีหน้าจะได้เขาดาวด้วยกันนะครับ แนบรูปคู่ พร้อมใส่เอฟเฟกต์หัวใจวิงวิง อวัสยาอ่านข้อความที่วาริธรส่งมาแล้วยิ้มจนตาหยี แม้ตอนนี้เธอจะไม่ได้สวมแว่นตา แต่รอยยิ้มของเขาในวันนั้น เธอจำได้ไม่ลืม หมอหมอขยับเข้าไปใกล้ๆนายช่างหน่อยสิคะ เออ อย่างนั้นแหละ ไม่รู้ทำไมเขาถึงต้องมาอยากได้รูปคู่ในวันที่เธอไม่ได้แต่งหน้าด้วยนะ บอกให้เซลฟี่ก็ไม่เอา ผลสุดท้ายคือต้องไหว้วานพยาบาลประจำเคาน์เตอร์พยาบาลช่วยถ่ายให้ เชื่อไหมว่าพี่นุ่มยังเก็บมาแซวเธอจนถึงทุกวันนี้ เด็กหมอนี่เปิงเนาะน่าฮักขนาด พอกันที ทั้งพี่นุ่มพี่มน ยิ่งเธอห้ามไม่ให้เรียกเขาว่าเด็ก พี่พยาบาลคนดีก็แซวกันใหญ่ แซวหนักมากจนเธอต้องปล่อยเลยตามเลย คิดแล้วก็อมยิ้มจรดปลายนิ้วพิมพ์ข้อความตอบกลับ อวัสยา _ หมอก สวัสดีปีใหม่ค่ะ นายช่างใหญ่เรียนจบแล้วครับ ทำไมยังไม่นอนอีก มีผ่าหลายเคสเลยหรอ ไม่แน่ใจว่าเขายังไม่นอนหรืองัวเงียขึ้นมาตอบข้อความเธอ อวัสยารู้แค่ตอนนี้เธอรู้สึกดีที่ไม่ต้องอยู่เหงาๆตามลำพัง นี่ถ้าไม่ติดว่าเกรงใจลวิตราและเพื่อนข้างๆห้อง เธอคงวิดีโอคอลไปคุยกับเขาแล้ว อวัสยา underscore หมอก มีผ่าตัด2เคส ผ่าเสร็จก็กลับหอเลย นายช่างใหญ่เรียนจบแล้วครับ พรุ่งนี้ต้องทำงานไม่ใช่หรือไง นอนได้แล้ว นายช่างใหญ่เรียนจบแล้วครับ อย่าลืมส่งข้อความไปสวัสดีปีใหม่แม่คุณด้วย ย้ำจัง กลัวถูกครูอนงทิพย์หักคะแนนจิตพิสัยเพิ่มหรือไง อวัสยายิ้มน้อยยิ้มใหญ่กับโทรศัพท์ ก่อนจะกดส่งสติกเกอร์โอเค ตามด้วยฝันดี ความจริงเธอส่งข้อความสวัสดีปีใหม่ไปให้มารดาเป็นคนแรก ตั้งแต่ตอนก่อนเข้าห้องผ่าตัดแล้ว ตอนนี้จึงค้นดูว่ามารดาส่งอะไรมาบ้างไหม ปรากฏว่าแม่เธออ่านแล้วไม่ตอบ เงียบปิ้ง ไม่มีสักสิ่งอย่าง งอนจริงจังเลยสินะรอบนี้ แม้จะรู้สึกหนักใจกับท่าทีของมารดา แต่อวัสยาเชื่อว่าสักวัน อนงทิพย์ต้องเข้าใจวาริธร รวมถึงน่าจะชอบเขาได้ไม่ยาก ก็เหมือนที่เธอถูกเขาตกตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ตัว เอาเถอะ ปล่อยให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์แล้วกัน มกราคมผ่านไปอย่างเชื่องช้า กุมภาพันธ์สำหรับอวัสยาก็นับว่ามีอะไรให้กระชุ่มกระชวยหัวใจ เพราะวาเลนไทน์ปีนี้มีดอกกุหลาบสีแดงช่อใหญ่พร้อมช็อกโกแลตเจ้าดัง ส่งตรงจากเชียงใหม่มาถึงหน้าวอร์ดสูตินรีเวชโรงพยาบาลเชียงราย ทำเอาคุณหมอคนเก่งยิ้มแก้มปริ แม้ตอนนี้เธอจะยังพูดไม่ได้เต็มปากว่ามีแฟน แต่คนในโรงพยาบาลล้วนเข้าใจว่าหมออวัสยาไม่โสดแล้ว ลือกันว่าเป็นหนุ่มนอกวงการ ขับรถจี๊ปสีแดงมารับมาส่ง รูปหล่อพ่อรวยครบสูตร คุณหมอหนุ่มๆที่คิดจะจีบเธอ เลยกินแห้วไปตามระเบียบ ช่วงนี้ดวงความรักเพื่อนฉันมันพุ่งแรงแซงทางโค้งจริงๆเลยนะหมาโสดอิจฉาจัง โอ้ลวิตราที่นั่งดูซีรีส์ถึงกับชะโงกหน้าไปแซว เมื่อเห็นเธอกำลังยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ คุยวิดีโอคอลกับใครบางคน ซึ่งจะเป็นใครไปได้ ถ้าไม่ใช่นายช่างใหญ่ทรงโจรโดนใจคนนั้น ฉันถึงห้องแล้ว แค่นี้ก่อนนะ บาย อุตตะ เดี๋ยวนี้มีการทำเสียงสองเสียงสามคุยกับผู้ชายไว้เฮ้ย น้องหมอกเป็นสาวแล้วจริงๆ ฉันวางสายแล้ว แกล่ะ จะหยุดแซวกี่โมง อวัสยาก้าวฉับๆเข้ามากอดอกจ้องหน้าเพื่อนเขม็งลวิตราทำหน้าตาไม่รู้ไม่ชี้ หยิบป๊อปคอร์นมาเคี้ยวกรวมกรวม หยุดแล้วก็ได้ เชิญแกไปจูจีอีออกับนายช่างใหญ่ของแกตามสบาย สัญญาว่าฉันจะอยู่เงียบๆ ไม่ส่งเสียงรบกวนพวกแก วันนี้ไม่คุยแล้ว แม่เขาต้องอ่านหนังสือสอบ ยังสอบไม่เสร็จอีกเหรอวะ นานแท้ลวิตราโครงศีรษะเบาๆ ถ้าจำไม่ผิด เพื่อนเคยเล่าให้ฟังว่า ระยะนี้วริธรมีสอบปลายภาค แล้วก็เป็นการสอบครั้งสุดท้ายในฐานะนักศึกษา หากไม่มีปัญหาอะไร เขาก็ถือว่าเรียนจบวิศวกรรมโยธาอย่างเต็มตัว รอผ่านด่านครูอนงทิพย์อีกแค่ด่านเดียว เพื่อนเธอก็จะได้มีแฟนกับเขาสักที ไอ ฟินยิ่งกว่ามีแฟนเองซะอีกนะว่าไป นานจริง แต่ก็ใกล้แล้วล่ะ ดวงตาของอวัสยาทอประกายเมื่อนึกถึงใบหน้าของคนที่ไม่ได้เจอกันมาเกือบ2 เดือน มุมปากยกยิ้มน้อยๆ แล้วค่อยเอ่ยถามเพื่อน สุดสัปดาห์นี้ฉันจะไปประชุมวิชาการ แกจะเอาอะไรที่เชียงใหม่ไหม เดี๋ยวฉันซื้อมาฝาก อยากกินสลัดโอ้กระแจ๋ว แต่มันต้องไปกินที่ร้านถึงจะได้บรรยากาศ งั้นฉันฝากแกไปกินแทนละกัน โอเค เดี๋ยวถ้าเจออะไรน่ากินจะซื้อมาฝาก ฉันไปอาบน้ำก่อนนะ จ้าจ้า พอเพื่อนคว้าชุดคลุมอาบน้ำคล้อยหลังไป มือที่กำลังหยิบป๊อปคอร์นก็ค่อยๆชะงักค้าง เพราะเพิ่งฉุกคิดอะไรได้ตอนนี้ ผู้ชายไม่ว่างมาหาก็ไปหาเขาที่เชียงใหม่เลยสินะ ร้ายกาจเสียงสัญญาณหมดเวลาสอบที่ดังอย่างยาวนาน แจ้งให้ทราบว่าตอนนี้การสอบปลายภาคได้สิ้นสุดลงแล้ว อาคารที่เงียบสงัดมาทั้งวัน พลันอื้ออึงไปด้วยเสียงพูดคุยของนักศึกษา บ้างก็จับกลุ่มเมาส์มอยเรื่องข้อสอบ บ้างก็นัดกันไปปลดแอกด้วยการแฮงเอาท์โต้รุ่ง ทั้งหมดที่ว่ามานี้ วาริธรเคยผ่านมาหมดแล้ว จึงไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นอะไร อีกอย่างคือเพื่อนที่สนิทสนิทกันก็เรียนจบตั้งแต่ปีมะโว บางคนก็แต่งงานมีครอบครัวไอ้เรื่องจะมาห่วงเที่ยวหลังสอบเหมือนตอนสมัยวัยรุ่นน่ะไม่มีหรอก ตอนนี้ขอนอนหลับยาวข้ามวันก็นับว่าฟ้าปราณี นึกว่าคุณจะอยู่กับผมครบ8 ปีซะแล้ว วาจาหยอกเย้าของอาจารย์ที่ปรึกษาทำให้วาริธรอดหัวเราะออกมาไม่ได้ ก็อยากอยู่นะครับ แต่เรื่องบางเรื่องมันรอไม่ไหว ปีนี้ต้องจบให้ได้จริงๆ รีบร้อนขนาดนี้มี plan แต่งงานหรือเปล่า ยังหรอกครับ แต่ถ้าแต่งเมื่อไหร่ อาจารย์ได้รับการเชิญแน่นอน รอยยิ้มบนใบหน้าของวาริธรกว้างขึ้นอีกนิด เช่นเดียวกับอีกฝ่าย ยินดีด้วยนะนายช่างคนใหม่ ขอบคุณครับอาจารย์ วาริธรค้อมศีรษะให้ ก่อนที่ต่างฝ่ายจะแยกย้ายกันไปคนละทาง ร่างสูงใหญ่ไปหยุดยืนที่ลานเกียร์ ความทรงจำมากมายค่อยๆไหลเลื่อนเข้ามาในหัว ราวกับภาพ flashback ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นภายใต้ชายคาคณะวิศวกรรมศาสตร์ ได้หล่อหลอมให้เขากลายเป็นวาริธรดังเช่นทุกวันนี้ ไม่มีงานเลี้ยงใดไม่เลิกรา ถึงเวลาที่เขาต้องเปลี่ยนจากนักศึกษาไปเป็นผู้ใหญ่แล้วสินะ คิดแล้วก็แอบใจหายนิดหน่อย อยู่ดีๆเสียงเรียกเข้าที่เขาตั้งไว้สำหรับใครบางคนโดยเฉพาะก็ดังขึ้นมาวาริธรจึงรีบกดรับสายถ้าเดาไม่ผิดอวัสยาคงโทรมาแสดงความยินดีที่เขาสอบเสร็จแล้วว่าที่แฟนเขานี่น่ารักจริงๆฮัลโหลครับ ยินดีด้วยนะคะ เสียงหวานใสจากปลายสายทำให้เขายิ้มกว้างอยู่ดีๆก็อยากให้ตัวเองมีเวทมนต์ล่องหนหายตัว
ฝากกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ปรียากานต์ด้วยนะคะ
จะได้ว้าไปกอดคนที่เชียงรายให้หายคิดถึง ขอบคุณนะ
ขอบคุณทุกการสนับสนุนและกำลังใจค่ะ
ว่าแต่คุณอยู่ไหน ทำไมผมไม่ค่อยได้ยินเสียงคุณเลย ปกติอวัสยามักจะโทรหาเขาในที่ที่ค่อนข้างเงียบสงบ พอมีเสียงรบกวนจอกแจ๊กจอแจแบบนี้เขาเลยไม่ค่อยชิน แต่เธอยังไม่ทันได้ตอบคำถาม ชายหนุ่มก็รู้สึกว่ามีใครบางคนสะกิดหัวไหล่เลยเอี้ยวตัวหันไปมองเซอร์ไพรส์หญิงสาวในชุดเดรสสีสุภาพคนหนึ่งกำลังแหงนคอมองเขาพลางยิ้มให้ รอยยิ้มในดวงตาวาวใสภายใต้กรอบแว่นของเธอทำเอาหัวใจวาริธรละลายกลายเป็นวุ้น ในมือเธอถือช่อดอกไม้ที่ทำมาจากอมยิ้มยี่ห้อโปรดของเขาช่อหนึ่งเขียนคำว่า congratulations นายช่างใหญ่ไว้ด้วยลายมือของเธอต่อให้เธอไม่เอ่ยคำว่าเซอร์ไพรส์ออกมาเขาก็เซอร์ไพรส์จนไม่รู้จะเซอร์ไพรส์อย่างไรแล้วตอนที่รับช่อดอกไม้จากมือเธอมาถือไว้จึงยังดูงงๆหน่อย คุณมาได้ไงไหนบอกว่าวันนี้ต้องอยู่เวร ฉันอยากเซอร์ไพรส์คุณก็เลยบอกว่าอยู่เวรน่ะคุณไม่โกรธใช่ไหมชายหนุ่มส่ายหน้าระรัวรอยยิ้มบนใบหน้ากว้างขึ้นเรื่อยๆ เขาจะโกรธเธอได้ไงแต่ที่ยังนิ่งอยู่เพราะดีใจเกินไปต่างหาก ใครจะไปคิดเล่าว่าดอกฟ้าที่หมายปองอยู่นานจะโน้มกิ่งลงมาหาในวันนี้ ไม่โกรธเลยสักนิด แล้วเป็นอะไรทำไมทำหน้าช็อกแบบนั้นอวัสยายิ้มจนตาหยีตอนที่เธอยื่นมือไปจับมือเขาไว้แล้วเอ่ยว่าดีใจด้วยนะในที่สุดก็เรียนจบแล้วในหัวของวริธรก็มีความคิดนี้โผล่มาไม่หยุดจังหวะนี้ต้องกอดแล้วไหมวะไวเท่าความคิด ชายหนุ่มก็ดึงเธอสู่อ้อมแขน ท่ามกลางเสียงเชียร์ของนักศึกษาคณะวิศวะที่พากันมามุงดูภาพประทับใจ อวัสยาจะทำอะไรได้นอกจากซุกหน้าแดงๆกับอกของอีกฝ่ายบ่นเสียงอู้อี้ มือไวชะมัด